สวัสดีค่ะพบกับแจ๊บ Jabtopia และนี่คือจับฉ่าย episode ที่สาม เย้ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปราชาศัพท์ที่จำเป็นเนาะที่สำคัญสำคัญเอ่อสำหรับระดับชั้นม.ปลายที่จะเอาไว้ใช้สอบ A-level กันนะครับทีนี้เนี่ยข้อสอบ A-level เนี่ยเวลาถามเรื่องราชาศัพท์เนี่ยมักจะถามเรื่องการใช้ราชาศัพท์เนาะทีเนี้ยเวลาเราใช้ราชาศัพท์เนี่ยเราจะต้องใช้ราชาศัพท์ให้สอดคล้องกับพระราชวงศ์ไทยนะครับทีเนี้ยลำดับชั้นพระราชวงศ์ไทยเนี่ยสามารถแบ่งออกอย่างกว้างๆนะครับออกเป็นห้าขั้นด้วยกันก็คือขั้นแรกเนี่ยก็คือชั้นพระมหากษัตริย์ ชั้นพระมหากษัตริย์ก็คือเป็นพระมหากษัตริย์เนาะอันนี้ไม่ยากใช่ไหมฮะอย่างเช่นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์อ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะก็คือพระมหากษัตริย์นะครับ ชั้นที่สองเนี่ยเราจะเรียกว่าชั้นพระบรมชั้นพระบรมเนี่ยหลักการง่ายๆก็คือมีคำว่าบรมนะคะอยู่ในชื่ออย่างเช่นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเห็นปะมีคำว่าบรมอยู่ในชื่อเป็นชั้นพระบรมสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเห็นปะมีบรมอยู่ในชื่อเพราะฉะนั้นเป็นชั้นพระบรม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมเห็นปะมีคำว่าบรมอยู่ในชื่อเป็นชั้นพระบรมนะครับ สามคือชั้นเจ้าฟ้าก็จะมีคำว่าเจ้าฟ้าอยู่ในชื่อเนาะเช่นสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าเห็นปะมีคำว่าเจ้าฟ้าอยู่ในชื่อเป็นชั้นเจ้าฟ้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าเห็นปะมีเจ้าฟ้าอยู่ในชื่อเป็นชั้นเจ้าฟ้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าเห็นปะมีเจ้าฟ้าอยู่ในชื่อเป็นชั้นเจ้าฟ้า สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าเห็นปะมีคำว่าเจ้าฟ้าอยู่ในชื่อเป็นชั้นเจ้าฟ้า ชั้นที่สี่คือชั้นพระองค์เจ้าก็จะมีคำว่าพระองค์เจ้าอยู่ในชื่อนะคะเช่นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเห็นปะพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเห็นไหมฮะเนี่ยก็คือชั้นพระองค์เจ้าและห้าก็คือชั้นหม่อมเจ้าก็คือนำหน้าด้วยหม่อมเจ้านะคะอันเนี้ยไม่ยากเนาะลำดับชั้นพระราชวงศ์ห้าขั้นนะคะทีเนี้ยในการสอนราชาศัพท์ของเราอันเนี้ยเป็นข้อตกลงร่วมกันนะฮะก็คือว่าเราจะเรียกพระมหากษัตริย์ว่าชั้นที่หนึ่งเราจะเรียกพระบรมว่าชั้นที่สองเราจะเรียกเจ้าฟ้าเป็นชั้นที่สามเราจะเรียกพระองค์เจ้าเป็นชั้นที่สี่และเราจะเรียกหม่อมเจ้าเป็นชั้นที่ห้าอันนี้คือข้อตกลงของเราเนาะ เอาล่ะ ทีเนี้ยเรามาดูเรื่องการใช้คำนามราชาศัพท์ ถ้าเราจะทำให้คำนามสามัญเปลี่ยนเป็นคำนามราชาศัพท์ เรามักจะเติมคำว่าพระบรม พระบรมราช พระราช หรือพระนำหน้าคำนามนั้น แล้วพระบรม พระบรมราช พระราช หรือพระมีหลักการใช้อย่างไรอ่ะมาดูกัน ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ อ่ะ เราให้พระบรมราช อยู่ตรงนี้ และพระบรมอยู่ตรงนี้เป็นชั้นเดียวกันนะคะมีค่าเท่ากัน ชั้นที่สองคือพระราช และชั้นที่สามคือพระ พระบรมราช บรมตัวนี้แปลว่ายิ่งใหญ่ บรมตัวนี้แปลว่ายิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้คำศัพท์ที่มีคำว่าพระบรมราชหรือพระบรมได้อะต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ ก็ต้องมีคนเดียวใช่ไหมฮะ ก็คือชั้นที่หนึ่งก็คือพระมหากษัตริย์ คำว่าพระราช ใครใช้พระราชได้บ้าง พระมหากษัตริย์ก็ใช้พระราชได้ ชั้นที่สองหรือชั้นพระบรมก็ใช้พระราชได้ และคำว่าพระ ใครใช้ได้บ้าง ชั้นที่หนึ่งก็ใช้ได้ ชั้นที่สองก็ใช้ได้ ชั้นที่สามก็ใช้ได้ ชั้นที่สี่ก็ใช้ได้ และชั้นที่ห้าก็ใช้ได้ แต่อย่างชั้นที่ห้าเนี้ยอาจจะใช้ได้แค่บางคำอะนะฮะ ทีเนี้ยใช้อย่างไร อ่ะ มาดูกัน เรายกตัวอย่างคำว่ามือ ราชาศัพท์ของคำว่ามือคืออะไร ราชาศัพท์ของคำว่ามือคือคำว่าพระหัตถ์ใช่ปะ พระหัตถ์ จะเห็นได้ว่าพระหัตถ์เนี่ยอยู่ในชั้นนี้ถูกปะมันนำหน้าด้วยคำว่าพระ ถามว่าคำว่าพระหัตถ์เนี้ยมันสามารถอัพขึ้นไปเป็นชั้นพระราชหัตถ์ได้ปะเฮ้ย ถ้าหมายถึงมือเฉยๆอะมือแฮนอันเนี้ย เราไม่มีคำว่าพระราชหัตถ์ใช้ใช่ปะมันแปลกเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่มีใช้อยู่ในภาษา เราก็ไม่ต้องไปสร้างคำใหม่ให้เขานะฮะ เพราะฉะนั้นคำว่าพระหัตถ์เนี้ยไม่สามารถอัพเป็นพระราชหัตถ์ได้ และแน่นอนเมื่อมันอัพเป็นพระราชหัตถ์ไม่ได้ มันจึงอัพไปเป็นพระบรมราชหัตถ์ไม่ได้ หรือเป็นพระบรมหัตถ์ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นคำว่าพระหัตถ์เนี่ยมันสูงสุดได้แค่นี้ มันอัพสูงสุดได้แค่นี้ ดังนั้นใครใช้ได้บ้าง แน่นอน หนึ่ง ใช้ได้ สอง ใช้ได้ สาม ใช้ได้ สี่ ใช้ได้ ห้า ใช้ได้ เพราะคำว่าพระหัตถ์เนี่ยมันอัพสูงสุดได้แค่นี้นะฮะ อ่ะ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคำว่านิพนธ์ คำว่านิพนธ์เนี่ยใช้พระนิพนธ์ได้ปะ ได้เนี่ยก็เป็นพระนิพนธ์ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แล้วอัพขึ้นไปเป็นพระราชนิพนธ์ได้ปะ ได้มันก็มีใช้เนาะพระราชนิพนธ์ พระราชนิพนธ์ แล้วอัพขึ้นไปเป็นพระบรมราชนิพนธ์หรือพระบรมนิพนธ์ได้ปะ ไม่ได้ อันเนี้ยมันแปลกใช่ปะมันไม่มีใช้อยู่ในภาษา เพราะฉะนั้นน่ะคำว่านิพนธ์เนี้ยมันอัพได้สูงสุดถึงแค่พระราชนิพนธ์ ดังนั้นคำว่าพระราชนิพนธ์ใครใช้ได้บ้าง แน่นอนหนึ่งใช้ได้สองใช้ได้หนึ่งกับสองใช้คำว่าพระราชนิพนธ์ ทีเนี้ยแล้วคำว่าพระนิพนธ์ใครใช้ได้บ้าง หนึ่งกับสองจะใช้พระนิพนธ์ปะ ไม่เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งกับสองเนี่ยไปใช้พระราชนิพนธ์แล้ว คือเขาเป็นยศสูงอะ่ะ เราต้องอัพให้สูงที่สุดเท่าที่เขาจะใช้ได้ ในกรณีคำว่านิพนธ์อย่างเงี้ย สูงสุดที่อัพได้มันคือพระราชนิพนธ์ เพราะฉะนั้นหนึ่งกับสองต้องใช้ในส่วนที่มันสูงสุดเท่าที่เขาจะอัพได้ ก็คือใช้คำว่าพระราชนิพนธ์ เมื่อเขาใช้พระราชนิพนธ์หนึ่งกับสองจะไม่มาใช้พระนิพนธ์นะคะมันต้องสูงสุดที่เขาสามารถอัพได้นะคะ ดังนั้นคนที่จะใช้คำว่าพระนิพนธ์จึงใช้ได้แค่สาม สี่และห้า อ่ะ เราเปลี่ยนตัวอย่างใหม่ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นคำว่าโองการ ใช้คำว่าพระได้ไหมได้ พระโองการใช่ไหมฮะพระโองการ ใช้คำว่าพระราชได้ไหม ได้เป็นพระราชโองการ และใช้คำว่าพระบรมราชได้ไหม ได้ก็มีอยู่นะฮะพระบรมราชโองการ อ่ะเพราะฉะนั้นพระบรมราชโองการใช้กับใครแน่นอนใช้กับหนึ่ง และเมื่อชั้นที่หนึ่งใช้พระบรมราชโองการชั้นที่หนึ่งจะมาใช้พระราชโองการปะ ไม่เนาะเพราะชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันต้องอัพให้สูงที่สุดเท่าที่เขาจะอัพได้ใช่ไหมฮะในกรณีเนี้ยมันอัพถึงพระบรมราชโองการได้ดังนั้นชั้นที่หนึ่งก็ต้องใช้พระบรมราชโองการและชั้นที่สองอ่ะเพดานมันอยู่แค่นี้มันใช้ได้แค่พระราชดังนั้นชั้นที่สองจึงใช้คำว่าพระราชโองการ และแน่นอนชั้นที่สาม สี่ ห้าจึงใช้คำว่าพระโองการนั่นเองเนาะเอาล่ะนี่คือหลักการใช้นามราชาศัพท์โดยทั่วไปนะคะเออเข้าใจเก็ตเนาะเก็ตนะคะ ทีนี้มาดูคำกริยาราชาศัพท์กริยาราชาศัพท์เนี่ยเราสรุปมาอยู่แค่สองเรื่องนะคะเป็นสองเรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องทรงกับเรื่องเสด็จนะคะอ่ะมาดูกัน เรื่องทรง หน้าที่ของทรงคืออะไรหน้าที่ของทรงคือทำให้เป็นกริยาราชาศัพท์ หน้าที่ของทรงคือทำให้เป็นกริยาราชาศัพท์ ดังนั้นเราจะไม่ใช้ทรงบวกกริยาราชาศัพท์ เพราะมันเป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้ว ไม่ต้องเติมทรง เราใช้กริยาราชาศัพท์นั้นได้เลยนะคะ เช่น เสด็จเนี่ยใช้ได้เลย โปรด เสวย ตรัส บรรทมเนี่ยใช้ได้เลย ประชวร สงเนี่ยใช้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเติมทรงเนาะ เพราะมันเป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้ว ยกเว้นคำว่าทรงผนวด อันนี้คือคำยกเว้นคำเดียวนะคะ ที่เออสามารถนำคำว่าทรงเนี่ยเติมหน้ากริยาราชาศัพท์ได้ ทรงผนวดก็คือบวชเนาะ อือฮึ ทีนี้ทรงเติมหน้าอะไรได้บ้าง ทรงเติมหน้านามสามัญ ทรงเติมหน้านามสามัญจะกลายเป็นกริยาราชาศัพท์ เพราะหน้าที่ของทรงคือทำให้เป็นกริยาราชาศัพท์เนาะ เช่น ทรงม้า ก็คือขี่ม้า ม้าเป็นคำนามสามัญเติมทรงเข้าไปกลายเป็นกริยาราชาศัพท์หมายถึงขี่ม้า ทรงกีตาร์ กีตาร์เป็นนามสามัญ เติมคำว่าทรงเข้าไปกลายเป็นกริยาราชาศัพท์หมายถึงเล่นกีตาร์ สอง ทรง บวก นาม ราชาศัพท์ กลายเป็นกริยาราชาศัพท์ เช่น ทรงพระราชนิพนธ์ ราชนิพนธ์ คำว่าพระราชนิพนธ์เราเรียนแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมคะว่าพระราชนิพนธ์เนี่ยเป็นคำนามราชาศัพท์ ทรงบวกนามราชาศัพท์ก็จะกลายเป็นกริยาราชาศัพท์ ทรงพระราชนิพนธ์หมายถึงแต่งหนังสือเนาะ และสามทรงสามารถบวกกับกริยาสามัญ และจะกลายเป็นกริยาราชาศัพท์ เช่น ทรงวิ่ง วิ่งเป็นคำกริยาสามัญธรรมดาธรรมดาใช่ไหมฮะ เติมทรงเข้าไปปุ๊บ กลายเป็นกริยาราชาศัพท์ เนี่ยคือหน้าที่ของทรง มีแค่นี้ ทีนี้มาดูคำว่าทรงมีทรงเป็น ทรงมีทรงเป็นอันเนี้ยไม่ยาก ถ้าทรงมีหรือทรงเป็น จะบวกกับคำสามัญ เช่น ทรงมีทุกข์ อ่ะ คำว่าทุกข์เนี่ยเป็นคำสามัญใช่ไหมคะ เออ ก็ใช้ทรงมีได้นะคะ กลายเป็นราชาศัพท์เนาะ แต่ถ้าเป็นคำว่ามีหรือเป็น จะบวกด้วยราชาศัพท์นะคะ เช่น เป็นพระราชโอรส พระราชโอรสเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้แค่คำว่าเป็นนะคะไม่ต้องทรงเป็นพระราชโอรสอะไรเงี้ยไม่เอานะคะฟุ่มเฟือยเยินเยอะ อันนี้เป็นราชาศัพท์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใช้แค่คำว่าเป็นก็พอเนาะ เอาล่ะ ทีนี้คำว่าเสด็จพระราชดำเนินหรือเสด็จไปยานน้อยหรือเสด็จ อ่ะเสด็จพระราชดำเนินหรือเสด็จไปยานน้อยใช้กับหนึ่งและสอง ในขณะที่เสด็จเฉยๆใช้กับสาม สี่ ห้านะคะมันจะมีคำยกเว้นอยู่ที่สามารถใช้ได้กับทุกชั้นเลย ใช้ได้กับทุกชั้น ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะคะก็คือคำว่าเสด็จเข้า เสด็จเข้าก็เสด็จเข้าอย่างเงี้ยต่อให้เป็นชั้นที่หนึ่งก็เสด็จเข้านะคะชั้นที่สองก็เสด็จเข้าเนาะไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเสด็จพระราชดำเนินเข้าอะไรเงี้ยไม่ต้องนะคะเป็นเสด็จเข้าอย่างเงี้ยไปเลยนะคะ เสด็จเข้ามีเข้าก็ต้องมีออกนะคะ เสด็จเข้าเสด็จออกมีเสด็จขึ้น และเมื่อมีเสด็จขึ้นก็ต้องมีเสด็จลง นะคะอ่ะแค่นี้เนาะก็คือเป็นคำยกเว้นเนาะสามารถใช้ได้กับทุกลำดับชั้นเลยนะคะไม่ต้องไปเปลี่ยนมันเนาะ อ่ะหลักการมีแค่นี้อ่ะสรุปจบแล้ว ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดกัน เขาบอกว่าจงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เนี่ยใช้ราชาศัพท์ถูกต้องหรือไม่อ่ะมาดูกันข้อหนึ่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่ชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่หนึ่งเนาะเป็นพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีพระบรมชั้นที่สองใช่ไหมคะ เสด็จไปยานน้อยก็คือเสด็จพระราชดำเนินใช้ได้ปะ ใช้ได้เมื่อกี้เราเรียนอยู่ใช่ไหมคะว่าเสด็จพระราชดำเนินหรือเสด็จไปยานน้อยเนี่ยก็คือใช้กับหนึ่งและสองเนี่ยใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไปทรงเยี่ยมคำว่าเยี่ยมเป็นกริยาสามัญใช่ไหมคะเติมทรงเข้าไปกลายเป็นกริยาราชาศัพท์สามารถใช้ได้เนาะไปทรงเยี่ยมสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ถูกต้องนะคะดูอย่างนี้เลยว่าคำพวกนี้มันใช้สอดคล้องกับประธานหรือไม่นะคะ ข้อสองเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนี่คือชั้นที่หนึ่งนะคะเสด็จพระราชดำเนินใช้ได้ปะ ชั้นที่หนึ่งเสด็จพระราชดำเนินได้ใช่ไหมคะเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางสถลมารคโดยทรงประทับ ทรงประทับได้ปะ ประทับเป็นกริยาราชาศัพท์อยู่แล้วไม่ต้องเติมทรงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผิด อ่ะ ข้อสาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่สองใช่ปะบรม เสด็จเฉยๆได้ปะชั้นที่สอง เสด็จเฉยๆไม่ได้ต้องเป็นเสด็จพระราชดำเนินนะคะ เสด็จไปยานน้อย อันเนี้ยผิดแน่ๆ โดยรถยนต์พระที่นั่งจากวังสระปทุมไปทรงเปิด ทรงเปิดใช้ได้ปะ เปิดเป็นกริยาสามัญ เติมทรงเข้าไปกลายเป็นกริยาราชาศัพท์อันเนี้ยใช้ได้นะคะ แต่ข้อสามเนี่ยมันผิดตรงนี้เนาะ ข้อสี่ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่สามใช่ปะ ทรงเป็นพระราชโอรส ใช้ได้ปะ พระราชโอรสเป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว ใช้คำว่าเป็นเฉยๆไม่ต้องทรงเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจึงใช้ราชาศัพท์ผิดเนาะ ข้อห้า พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ชั้นที่เท่าไหร่ พระองค์เจ้าชั้นที่สี่ใช่ไหมคะ ทรงพระราชทานใช้ได้ปะ ไม่ได้เนาะ เนี่ย พระราชทานเป็นกริยาราชาศัพท์ใช่ไหมคะ เติมทรงนำหน้าเนี่ยไม่ได้เนาะ อันเนี้ยผิดต้องตัดทรงทิ้ง และในที่เนี้ยเป็นพระองค์เจ้า อ่ะ เราเสริมให้นะคะ คำว่าให้เนี่ย คำว่าให้เนี่ย ราชาศัพท์คือคำว่าพระราชทานใช่ปะ พระราชทานเนี่ย จะใช้กับชั้นที่หนึ่ง สอง และสาม ถ้าเป็นชั้นที่สี่กับชั้นที่ห้าจะใช้คำว่าประธานนะคะ ใช้กับชั้นที่สี่และชั้นที่ห้า กรณีเนี้ย ประธานคือชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่สี่ใช่ปะ เป็นพระองค์เจ้า เพราะฉะนั้นใช้คำว่าพระราชทานไม่ได้ ต้องแก้เป็นคำว่าประธานนะคะ ประธาน เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดแน่ๆ พระราชวโรกาส เฮ้ย เราเรียนแล้ว พระราชใช้กับชั้นที่สี่ได้ปะ ไม่ได้เนาะ อันนี้ต้องแก้เป็นพระวโรกาสใช่ไหมคะ ชั้นที่สี่เนาะ พระวโรกาสให้คณะลูกขุนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท กรณีของชั้นพระองค์เจ้าเนี้ยเราจะใช้แค่เข้าเฝ้าเฉยๆนะคะ ไม่ต้องทูลละอองพระบาทเนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยผิดหมดเลยนะคะ ดังนั้นข้อที่ห้าจึงผิดเนาะ เนี่ยเวลาที่เราบอกว่าราชาศัพท์อ่ะจะต้องใช้ให้สอดคล้องกับลำดับพระราชวงศ์อ่ะ เราหมายถึงอย่างนี้นะคะ ก็คือเนี่ยประธานต้องใช้กับชั้นที่สี่ พระวโรกาสใช้กับชั้นที่สี่ หรือเข้าเฝ้าใช้กับชั้นที่สี่เนี้ยมันก็จะสอดคล้องกับลำดับชั้นพระราชวงศ์เนาะ อ่ะ ข้อหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชั้นที่หนึ่งนะคะ และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีชั้นที่สองนะคะ เสด็จออกใช้ได้ปะ ต้องเป็นเสด็จพระราชดำเนินออกไหม ไม่ต้อง เพราะคำนี้เป็นคำยกเว้นนะคะ ใช้ได้ ทรงบำเพ็ญใช้ได้ปะ บำเพ็ญเป็นกริยาสามัญเติมทรงเข้าไปได้นะคะ พระราชกุศลใช้พระราชกุศลได้ไหม ได้ เนี่ยมันสูงสุดแค่นี้แหละ มันไม่มีพระบรมราชกุศลนะคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นพระราชกุศลอันเนี้ยใช้ได้นะคะ เป็นการส่วนพระองค์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันเฉลิมพระชนมพรรษาของใคร ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถก็ใช้ได้นะคะ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เก้าสิบเอ็ด พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกหก ณ ห้องรับรองชั้น ยี่สิบเก้า อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และในโอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า เจ้าฟ้าชั้นที่สาม ใช่ไหมคะ และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรชั้นที่สามนะคะ เสด็จออกด้วยเสด็จออกใช้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นข้อหกเนี้ยจึงถูกต้องนะคะ ข้อเจ็ด สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าชั้นที่สามใช่ไหมคะ เสด็จพระราชดำเนิน เสด็จพระราชดำเนินใช้กับชั้นที่สามได้ปะ ไม่ได้เนาะ ต้องแก้เป็นเสด็จเฉยๆใช่ไหมคะ เป็นประธาน เป็นประธานได้ปะ ประธานเป็นคำสามัญถูกปะ ประธานเป็นคำสามัญ อย่าลืมหลักทรงมีทรงเป็น เมื่อคำว่าประธานเป็นคำสามัญ เราจะทำให้เป็นราชาศัพท์ก็ต้องเป็นทรงเป็นประธานนะคะ ทรงเป็นประธานเนาะ ทรงเป็นประธานในงานกาชาด และทรงลง ทรงลงถูกไหม ถูก ลงเป็นกริยาสามัญ เติมทรงเข้าไปเป็นกริยาราชาศัพท์ อันนี้ถูกต้อง พระนามาภิไธย พระนามาภิไธยอันนี้ก็ผิดใช่ไหมฮะ ต้องแก้เป็นคำว่าพระนาม เพราะคำว่าพระนามเนี่ยจะใช้กับชั้นที่สาม สี่ และห้า ใช่ไหมฮะ ถ้าพระนามาภิไธยจะใช้กับชั้นที่สองเนาะ อย่างเงี้ยคำนี้ไม่สอดคล้องกับชั้นที่สามนะคะ ก็ถือว่าผิด ต้องแก้เป็นคำว่าพระนามเนาะ ถึงจะสอดคล้องกับชั้นที่สามนะคะ และถ้าชั้นที่หนึ่งใช้อะไร ชั้นที่หนึ่งใช้คำว่าพระปรมาภิไธย พระปรมาภิไธย อันนี้คือชั้นที่หนึ่งเนาะ อ่าล่ะ เพราะฉะนั้นข้อเจ็ดเนี่ยใช้ผิดนะคะ ข้อแปด สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี เจ้าฟ้าชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นที่สามเนาะ ทรงมีโครงการอนุรักษ์แนวปะการัง ใช้ได้ปะ ใช้ได้โครงการอนุรักษ์แนวปะการังเนี้ยเป็นคำสามัญ ถูกปะ เป็นคำสามัญใช้ทรงมีได้นะคะ ในพระดำริ พระดำริใช้ได้ไหมชั้นที่สาม ต้องเป็นพระราชดำริปะ ไม่ต้องเนาะ เป็นพระดำริอันเนี้ยใช้ได้แล้วนะคะ เหมาะสมกับชั้นที่สาม สอดคล้องกันเนาะ เพราะฉะนั้นข้อแปดเนี้ยจึงถูกต้องนะคะ ข้อเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ชั้นที่สอง ใช่ปะ พระบรม ชั้นที่สอง ทรงรับ ทรงรับใช้ได้ปะ ได้เนาะ เพราะว่ารับเนี่ยเป็นกริยาสามัญเติมทรงเข้าไปกลายเป็นกริยาราชาศัพท์อันเนี้ยใช้ได้นะคะ ทรงรับสถาบันนี้เป็นสถาบันในพระบรมราชินูปถัมภ์ เฮ้ย คำเนี้ย พระบรมราชินูปถัมภ์ คำเนี้ยเป็นคำเดียว เป็นคำยกเว้นของควีนที่สามารถมีคำว่าบรมอยู่ได้ นอกนั้นถ้ามีคำว่าบรมเนี่ยจะต้องใช้กับคิงเท่านั้นนะคะ คำว่าพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นคำยกเว้นของควีน แล้วถ้าเป็นคิง เป็นคิงใช้คำว่าอะไร คิงใช้คำว่าพระบรมราชูปถัมภ์ พระบรมราชูปถัมภ์อันนี้ใช้กับคิงเนาะ แล้วถ้าชั้นที่สองล่ะ ชั้นที่สองใช้พระราชใช่ปะ ก็จะเป็นพระราชูปถัมภ์นะฮะ อันนี้เป็นชั้นที่สอง และคำว่าพระอุปถัมภ์ พระอุปถัมภ์ก็คือ สาม สี่ แล้วก็ห้านะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช้ถูกแล้วเนาะ และข้อสิบ คณะแพทย์และพยาบาล ทูลเกล้าถวายช่อดอกไม้ ทูลเกล้าเราจะใช้กับของที่ยกได้ ของที่ยกได้ ช่อดอกไม้ยกได้ปะ ได้ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นใช้ทูลเกล้าถูกแล้ว และน้อมเกล้าถวายรถยนต์ น้อมเกล้าใช้กับของที่ยกไม่ได้ ของที่ยกไม่ได้ รถยนต์ยกไม่ได้ใช่ไหมฮะ ดังนั้นใช้น้อมเกล้าก็ถูกแล้วเนาะ ถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ โอเค สำหรับจับฉ่าย episode ที่สามก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ